พาตะลุยกินของกินรอบมอรังสิต
วันนี้เราจะพาทุกคนไปกินร้านน้ำหน้ามอที่ราคาถูกกันนะคะ
น้ำนะคะก็จะอยู่ในซอย Family Mart เลยนะคะนี่นะคะ แล้วก็กำลังเดินเข้าไปนะคะ เดินได้แป๊บหนึ่งนะคะ ก็จะถึงร้านแล้วค่ะ ร้านก็อยู่อยู่ทางต้นซอยเลยนะคะ ก็อยู่เยื้องๆกับซอยหอแวนด้านะคะ ตอนนี้เราก็ถึงร้านเรียบร้อยแล้วนะคะ ที่เราพาทุกคนมากินนะคะ ก็จะชื่อร้านว่าร้านมาราชาค่ะ เป็นร้านที่ทุกคนนะคะ ชอบมาซื้อน้ำกันมากๆเลยค่ะ เพราะอยู่ใกล้มอด้วยนะคะ แล้วก็ราคาถูกมากๆค่ะ นี่นะคะ ก็จะเป็นเมนูตามนี้เลยนะคะ ราคาถูกมากๆค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นป้ายเมนูแนะนำของทางร้านนะคะ แล้วก็ยังจะมีของเล่นให้เราเล่นอีกนะคะ ค่าเวลาในการรอน้ำค่ะ นี่นะคะก็รอไม่นานนะคะแป๊บเดียวก็ได้แล้วค่ะ อันนี้ก็จะสั่งมาเป็นชาดำเย็นกับชาเขียวค่ะ
นี่ก็เป็นอีกร้านหนึ่งนะคะ ที่เรากินกันประจำเดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยนะคะว่าเป็นร้านไหน
ร้านหม่าล่านะคะ ที่เราพาทุกคนไปกินนะคะ จะอยู่ที่หลังมอนะคะ อยู่ตรงข้ามกับหอเดอะเน็กนะคะ
หนึ่งร้านนะคะ ที่เรามากินกันประจำ
ค่ะที่ชอบกินหม่าล่านะคะ ก็แนะนำร้านนี้เลยนะคะ แล้วก็มีให้เลือกหลากหลายมากเลยนะคะ จบไปแล้วนะคะสำหรับการตะลุยกินของกินนะคะ ไว้ครั้งหน้าเราทำคลิปอะไรก็รอติดตามกันเลยค่ะ